ครับยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งในการก่อสร้างซุ้มประตูโขง ของวัดเฮา ครับอืมสร้างมันก็ได้โรงงานจากวันที่สิบที่ผ่านมา วันนี้กับวันที่ห้อมที่ยี่สิบเนาะ กำลังสิได้สัปดาห์กว่าๆ ครับในการก่อสร้างก็ได้หลายพอสมควร ทุกอืม มือทุกเว้นคณะสร้าง เพื่อก็ได้ก่อสร้างนี่ก็กำลังสิปั้น เออแม่แบบปั้นเอ่อ อุปกรณ์ดอกไม้ติด ไล่ขึ้นสู่ทั้ง การที่สิใส่ของ นายสร้างเนาะ ก็มีก็คือ สร้างกำลัง เขาแบบเขาพิมพ์ เพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่
บอก บอกอะไร
เออบอกไล่เนาะจาก พี่น้องทางกาฬสินธุ์นั่นนี่เด้อ เออพี่น้องกาฬสินธุ์ เออลองคำเพิ่นละ เออ เพิ่นได้มาอืม ครับอืม <coughs> เจ้าของเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักของเพิ่น ก็คือเอื้อยตุ๊กตาพยอมเนาะ เออว่า จ้างให้มาสร้างประตูโขงหรือว่าซุ้มประตูโขงของวัด ชุมชนน้อยเหล่าหัวภูสนามชัยของเฮา เพื่อให้มีน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น ในเขต หลายๆยกเว้น วัดเฮานี่ยังสิบ่ทันมีว่าทั้งเจ้าภาพก็เลย มีความต้องการว่าอยากให้มีคือบ้านคือเมืองเพิ่น จั่งซั้นแล้วก็จังได้ ลงทุนมีศรัทธาอันแก่กล้า เกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างเนาะ ก็อย่างที่ไล่ก็บ่ต่ำกว่าห้าแสนบาทละตามที่ฟังฟังข่าวเบิ่งแล้วในการที่ก่อสร้างซุ้มประตูโขงที่นี่เนาะ กับพี่น้องเฮา ครับก็อาศัยผู้เฮ็ดเป็นทางร่องคำกาฬสินธุ์ล่ะครับพี่น้องเฮาที่สิมาซอย สร้างซอยเฮ็ดให้มีน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น ครับจากพื้นถึงยอดสุดตามนายสร้างได้แจ้งข่าวก็ว่า เป็นสิบเมตรล่ะพี่น้อง ครับบัดนี้เบิ่งทางนอกเข้าทางใน ก็สิเห็น ด้านในหลังฉากก็อุโบสถหอระฆังพื้นที่ เดินวัดบริเวณเดินวัดของเฮาเนาะ
หน้ากลางเป็นหนังสือ
ครับจากพื้นถึงยอด ครับสร้างก็กำลัง ขมักเขม้นในการสร้างต่อไป
ใต้บ่อ่ะ
อยู่ใน สิบเมตรล่ะครับก็นี่ล่ะเฮาก็สร้างประตูเก่าเข้า ที่วัด ใกล้ๆหลวงปู่ฮ่มโพธิ์ของเฮาอาสมหลวงปู่ฮ่มโพธิ์ของเฮาก็อยู่ ฟังเนาะนี่ก็คือ พื้นที่ในการ สร้าง ซุ้มประตูโขงสร้างประตูโขงเนาะ ครับสำหรับคลิป สร้างซุ้มประตูหรือว่าประตูโขง ก็ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณกับพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้าเบิ่งหรือว่าเอ่อ ได้เห็น ซุ้มประตูโขงเห็นภาพในการก่อสร้าง ประตูโขงชุมชนน้อยเหล่าหัวภูสนามชัยไปแค่นี้ครับสวัสดีครับที่นาทีพอดี